ครับพบพ้อกันกับตลาดนัดโคกระบือ เชียงขวางยโสประจำวันที่ 23 กรกฎาคม 2567เชียงขวางยโส
สำหรับนาทาลงนะครับนาทาลงเด้อ
ตัวใหญ่ๆงามๆไปดูเข้าไปข้างใน เวลาประมาณ 6:50 พี่น้อง 6:50 ตลาดงัว ฝนก็บ่ตกพี่น้องจืนบ่จืนมื้อนี้ บ่ใส่รองเท้ามากก็ได้บ่ใส่บูทมากก็ได้ยางธรรมดาก็ได้
ปลาซอมาอย่างปลาซอนี่ถ้า บ่มี นั่นออก
บรรยากาศซื้อขายงัว ตัวใหญ่งามๆนะพี่น้องงัว บรรยากาศซื้อขายงัวก็เกินพี่น้อง เกินอ๋อ ห้อยก๊อบ สิได้ขายกันอยู่ของห้อยก๊อบอ่ะ บอกกันไป แม่หนึ่งแม่ลูกพ่อนี่
นะ
หลายไปไหนเลยแม่ลูกนี่
มันแม่ลูก
ฮะ
ตัวไผตัวมัน
ตัวไฟตัวมัน ตัวละจักบาทละขายอ่ะ
ตัวนั้น20,000กว่าตัวนี้
ตัวนี้20,000กว่าตัวนี้10,000กว่า ตัวนี้10,000กว่า อ๋อ
ตัวนั้นงวด ท้องแล้ว
อ๋อนี่ท้องหรือเปล่า ท้องเราท้องผู้ใด ผสมยังไงพอ
ผสมอันนี้ ของอันนี้ต้นงัวหยังล่ะงัวพองัวเขาน่ะ
อ๋อสมมีใบมีหลอดครบเนาะมีใบมีหลอด
บ่ได้ใส่หลอด
ผสมเดียว
สมโต
ผสมค้มโตไปแต่สิงามอยู่ค้มโตไปเนาะ อันนี้ตัวผู้เนาะพอนะ อันนี้ตัวผู้10,000 กว่าบาทเอา ค้มโตแล้ว เท่าไรก็พอแม่นี่
23,000
23,000เอาเบอร์นะครับเบอร์นะมีเบอร์ปะ
089
089
845
845
7749
7749โทรเข้ามาเด้องัวเราพี่น้อง กระจอกกระทรงพี่ก็บอกว่ากันไปพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายงัวสูงของมัน145ถึงอยู่พี่น้อง145ถึงอยู่ แล้วลูกจักตัวละครับ
สองตัว
สองตัวเนาะตัวสามในท้องมันปะ
ตัวสามในสอง
ตัวสามในท้อง โทรบอกโทรว่ากันไป อ่ะนี่ก็ตัวผู้พี่น้อง นี่ก็ตัวผู้ นี่ก็ตัวเมีย จักบาทตัวเมียตัวนี้ แม่นี่จักบาทพอ นี่
ซื้อเพิ่นน่ะ
ฮะ ซื้อแล้ว ซื้อหลายไปเลยนะ
23,000
โอ้ 23,000เอาไปเลี้ยงป่ะ โอ้ยพอไปเลี้ยงนี่พี่น้อง 23,000พะนะ
มาไปเลี้ยง23,000เพิ่นว่าเพิ่นทับมาแล้ว
ผสมแล้วเพิ่นว่าผสมแล้วมันบ่
เพิ่นว่าน่ะเพิ่นรับประกันที่เสียไปละบ่จัก
ตัวงาม
ตลาดเนาะ
แม่นอยู่ แต่ว่ามันทรงมันงามดีเลยงัวสาวว่ะ
บ่มันได้ลูกนึงแล้ว
ในลูกนึงแล้ว อ๋ออีพอเรียกสิทาแต่สิเอาเมื่อตัวนี้
เออถ้าไปเฮ็ดผมเฮ็ดใบอยู่
อ๋อไปเฮ็ดใบอยู่อ๋อเรียกเจ้าของงัวเฮ็ดใบก็จูงไว้ถ่าเรานั่นไปยังพอซื้อวะ
ของงวดเฮ็ดใบเอา
เนี่ย เรียบร้อยเด้เนี่ย เพิ่นซื้อแล้ว นี่เรียบร้อยถ่าเฮ็ดใบเนาะเอาไปไหนอ๋อนี่วะโอ้นี่เรียบร้อยแล้วพูดเรียบร้อยแล้วไปจูงขึ้นรถไปส่งให้เพิ่นพร้อมบ่วะ
บ่
บ่จักอยู่แต่รถก็ได้
อ๋ อพอมีรถอยู่
พอยังมองไปเอิ้นรถอยู่
โอ้
จับขาเราอยู่นี่ละ
นี่อ๋อ
จักไปอย่ามองมาไหนบ่
เรียบร้อยเพิ่นซื้อเราซื้อไปเลี้ยงพี่น้อง ซื้อไปเลี้ยงส่งมันก็งามดีอยู่ตัวใหญ่สูง145ถึงอยู่ เนี่ยซื้อไปเลี้ยงมันก็เอาจังซี่ล่ะพี่น้อง เอาส่งจังซี่ล่ะไปเลี้ยง
เมื่อบ้านเดียวกัน
เพิ่นเอาไปเลี้ยงนี่บ่ได้เอาไปต่อ แม่นบ่พี่น้อง แม่ลูกนี่หลายไปเลยครับพ่อห้อย
25,000ครับ
โอ้นี่25,000เนาะนี่เนาะนี่25,000ลูกตัวผู้เนาะลูกตัวผู้25,000สายหูเนาะนี่เนาะแม่นบ่
แม่น
สายหูแล้วผู้ใดสนใจสายหูกับตัวนี้ล่ะพี่น้อง สายหู สูงประมาณ145ถึงอยู่พี่น้อง45ถึง หางก็เลยเข้าอยู่พี่น้องหางเลยเข้า ทรงก็งามอยู่เท่าไดก็
25,000ครับ
25,000เอาเบอร์นะครับเบอร์นะ
ครับผม 085
เบอร์ 085 144
144 6187
6187เอาโทรเข้ามาเด้อง่วเล่าพี่น้องจัดจอกจัดส่งฟรีก็บอกไปต่อรองกันไปพี่น้องรายละเอียดก็โทรบอกโทรว่ากันอีกเทื่อนึงพี่น้องถ้ามันยั่งเนาะพี่น้องถ้ามันยั่งก็โทรบอกโทรว่าโทรเช็คโทรหากันไป พี่น้อง ของพอมี ของพอมี พอมี ของพอมี หลายไปได้ละพอมีนี่
นะ
สวัสดีครับพอมี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลายไปได้นี่
17,500
17,500โอ้ฮะ ท่องหรือเปล่า
ต่อกันอยู่เพิ่นต่อกันอยู่
อ๋อกำลังสิซื้อกันวะ อ๋อสิได้ขายเนาะพอมีเนาะ
ครับผม
เราสิได้ขายอยู่พี่น้องนี่ เราสิได้ขายกันอยู่พี่น้องเอาเราสิได้ขายอันนี้เด้
อันนั้น23,500
อันนี้23,500ของพอมีนี่อันนี้ตัวนี้ว่าท่านมีผู้ต่อ
แม่น
เอาตัวนี้เลยเนาะของพอมีนี่ ตัวงามแม่สาวหน่อย นี่ล่ะพี่น้องเบอร์โทรกะ 08 575 7314อ้าวของพอมีเด้อนี่พี่น้อง <laughs> โอ้ยก็จำได้ครับได้ของพอมีบ้านเบอร์ของเจ้าของเราพี่น้องนี่ส่งงามๆพี่น้องส่งงามๆส่งงามๆของพอมีงัวสาวหน่อยพี่น้องงัวสาวหน่อยราคาก็งามๆพี่น้องราคางามๆราคางามๆส่งดีหุ่นดีหน้าก็ได้ เขาก็บ่มีโดยธรรมชาติใหญ่เมาไปเปลี่ยนเมางามๆนี่ก็แม่นนั่นตัว ส่งมันได้ งัวสาวเนาะ เอาว่ากันไปพี่น้องว่ากันไป นี่พ่อหนูเนาะพ่อหนูแม่สังหลายไปพ่อหนูนี่ ฮะ ฮะ จักหมื่น
21ครับผม
21,000 20,000อ่อนๆต่อไปต่อมาก็ได้คือเก่าคันนี้ต่อไปคันผู้ใดสนใจเนาะ21,000ต่อรองไปของพ่อหนูแม่สัง แม่สังไปไสล่ะ
แม่สังไป
หารอบ่อันตัวเถิงนี่แม่นบ่
ตัวเถิกนั่นของเพิ่น
ของเพิ่นเนาะอันนี้20,000กว่าพี่น้อง21,000เนาะพ่อหนูเนาะเอาเบอร์พ่อหนูเนี่ย
ต่อรองเลย
ต่อรองให้เบอร์พ่อหนูเนี่ย0หยัง
062
062
89
89
57
เงี้ยก่อน
57
57
517
517โทรมาหาพ่อหนูแม่สังเด้อจัดหยอกจัดส่งพี่ก็บอกเราก็หางัวไปขายพี่น้อง คันเรียกให้เราหาให้ก็เว้าว่ากันไป พ่อหนูแม่สังนี่เรา ได้ขายดีอยู่เด้พี่น้อง นั่น พอมีเรียบร้อยแล้วพี่น้องพอมีเรียบร้อยแล้ว จกเงินให้กันเรียบร้อยแล้ว18,000นึงเนาะ ราคา18,000เงินเป็นตาซื้อเด้พี่น้องงัวก็ว่างัวขี้ลาย งัวงามดีอยู่ จักบาทล่ะ
มันบ่ได้ขายหรอก
ฮะ
เสีย
จักบาทล่ะตัวนี้ ฮะ จักบาท
14,000 ครับ
โอ้นี่14,000เนาะ14,000 ราคาอ่อน
ขายหมื่นกว่าไปนี่ล่ะ
ขายหมื่นอ่อนๆขายได้เนาะนี่ขายอ่อนๆก็ได้ผู้ใดสนใจก็ โทรเบาโทรว่าโทรเช็คโทรหานี่14,000ขายไป แม่สาวเนาะ เอามีเบอร์บ่ครับมีเบอร์บ่
061
061
596
596
9285
9285โอ้โทรเข้ามาเด้องงว่าเราไปน้องจัดหยอกจัดส่งพี่ก็บอกว่ากันไปการซื้อการขายงัว นี่ของพ่อไพบูลย์เนาะพ่อไพบูลย์เป็นเลยไสเนาะพ่อไพบูลย์ให้ พ่อกอบ ลูกไส้จับงัวให้เนาะโอ้อย่าตื่น
โอ้ระวังครับระวังระวังระวัง
ไปเลยพ่อกอบนี่
17,500ครับ
17,000ของพ่อกอบ พ่อไพบูลย์ไปไสล่ะไปหางัวเนาะ
ไปหา
ไปหานี่ให้ผู้จับให้ ได้อีกตัวแล้วได้ขายแน่เป็นมือ
ว่ามันบ่ได้ขายว่ามันต้องไปซื้อว่าอย่างต้มหนึ่งเลย
เต้พอไพบูลย์นะ นี่ ราคางามหมื่นเท่าไหร่ก็
17,500
17,500เอาเบอร์โทรพ่อกอบแน่นี่
080
080
106
106
3200
3200เอาโทรเบอร์พอยังกอบบ้านขามอาจสามารถโทรเจ็ดโทรถามเพิ่น
ตำหนิบ่มีดอก
ตำนี้ว่าแม่เนาะรับประกอบประกันขาทกขาถอนทุกอย่างเลยพี่น้อง
ครับผม
รายละเอียดก็โทรเว้าโทรว่ากันอีกเทื่อนึงการซื้อการขายงัว แม่นึงเนาะพี่น้องเนาะ เวลามันไหนครับพอห้อยตัวนี้ ตัวละหลายตัวนี้ตัวนี้
29พ่อ
โอ้29,000พี่น้อง29,000หน้าเราก็งามอยู่พี่น้องหน้าสดใสดีอยู่สีก็ได้คนก็สนใจสีมือมาทางผีอยู่เด้นั่นสองคนน่ะ สีมือมาทางผีอยู่29,000ต่อรองไป ราคางามๆ 29,000แล้วท้องไปนี่
ยังครับแม่สาวครับแมน
งัวสาวเนาะ เอาเบอร์นะครับเบอร์นะ
096ครับ
096
791
791
4804ครับ
4804เอาโทรเข้ามาเด้อพี่น้องว่าเราพี่น้องจัดจอกจัดส่งพี่ก็โทรบอกโทรรายละเอียดอีกทีนึงพี่น้อง การซื้อการขายงัว มันต้องโทรบอกกันยาวๆกันไปพี่น้อง กันเด็กกันแล้วหาให้ก็บอกกันเพิ่นบอกว่ากันไป เพิ่นก็มาประจำเพิ่นก็บ่ค่อยได้หลายดอกพี่น้อง เพิ่นก็มาก็พอได้เพิ่นก็ขายไปนั่นเอาไป ซื้อนี่รถก็แล่นออกแล่นเข้าพี่น้อง การซื้อบรรยากาศซื้อขายงัวยโสบ้านเชียงหวางกะ ขึ้นอยู่พี่น้อง อ่ะ ไป ไม่ไหนมาซื้อมาขายครับ
หาโอ้ซื้อ
ได้ไปได้ตัวแล้ว
ได้10 กว่าตัว
โอ้10 กว่าตัวแล้วโอ้เราได้10 กว่าตัวแล้ว สดก็สดพะนะ
3,000ขายได้ปะ
3,000ขายได้บ่พะนะ เออเอาเป็นนี่ซื้อขายกันอยู่พี่น้อง งัวก็หลายอยู่พี่น้อง ผมมาข้างในก็หลายแน่นกันตึบเลย บรรยากาศซื้อขายงัว คนก็หลายพี่น้องคนก็หลายคือขึ้นดีอยู่ หายไปแล้วพอนี่เขาซื้อๆอย่างเดียว แม่ลูกบ่
เออแม่ลูกขายลูก
ขายแล้วลูกเลยขายแล้ว ได้หลายไปเลยลูกมัน
2,000
12,000พอนะโอ้ลูกเราก็งามดีเนาะมันทอแม่เลยดิ เดี๋ยวแต่แม่ตัวนี่
เดี๋ยวจะแม่
แม่หลายไปเลยนะ
ให้4,000แต่เอา7,000
14,000
เพิ่นให้44,000
แต่ว่าอยากเอา7,000แต่ว่ากันขึ้นอีกจังน้อยก็ปล่อยคือกันเนาะ แต่ว่ากันยังอ่อนอยู่เนาะยังอ่อนอยู่พะนะ นี่พี่น้อง
ทุนมา5,000
ทุนมหาพันยังกี่ไรมันทั่วทุนยังไข่เนาะ
แม่น
ทอทุนยังไข่อยู่พะนะพี่พอ ทอทุนกันทอทุนนี่ อยากได้ยังก็โทรบอกโทรว่ากันไปเนาะพอเนาะมีเบอร์บ่พอมีเบอร์บ่ มีเบอร์โทรบ่
เบอร์โทรเฮ้ยเบอร์โทรให้เรานี่
เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรนี่
เบอร์โทร 0933
0933
4243
243
923
923เอาโทรเข้ามาเด้องัวละห้อยห้อยหยังห้อยหำ
ห้อยหำห้อย
<laughs> ห้อยหยังอีก ห้อยหยังห้อยหยัง
ห้อยใสต้องใส
ห้อยใส ห้อยท้องใสเนาะ
ต้องการมาเอาเลย
มาเอาเลย
ทุกลูกทุกแบบ
คันมันยังคันชุดนี้เบิดไปก็
ชุดใหม่
ติดต่อใหม่
ชุดใหม่
เบ้ากัน
บ่อืดบ่อยากเงี้ยๆกันหน่อย
ยาวๆกันไปด้วยเนาะ
ส่ง70 โลส่งฟรี
เบ้ากันยาวๆไปส่งพี่ 70 โลพะนะ
ส่ง 40 โลส่งได้
70 โลส่งฟรี
ครับ 70 โลส่งพี่โอ้ไก่อยู่ดิ70 โลพะนะ
ครับ
โอ้นั่น
เรียบโอ้ต้องให้หัวหน้าไปเลยไปหัวหน้าจับ
ลูกงามๆโอ้ลูกงามดีเนาะ นี่โอ้นี่ลูกงามๆนี่ นี่ลูกงามๆนี่โอ้ยเราเป็นลูกผู้ใดนี่งามๆนี่ โอ้ลูกเคฟ31พะนะโอ้งามดีเนาะ แม่ลูกนี่หลายปานไหนนี่
อยาก51ครับ
51 51,000นี่ลูก เคฟ31เนาะ โอ้หน้าได้พี่น้องหน้าได้หน้างามดี ลูกเคฟ31ส่งได้เราได้ลูกจักตัวแล้วครับ อ๋อลูกสองเนาะว่าเราให้ลูกงามเนาะให้ลูกงามดีพี่น้องนี่ เพื่อสนใจก็โทรเข้ามาเด้อนี่ลูกเคฟ31 50,000กว่าเนาะ เอาเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรนะ
086
086
254
254 6460อ้าวโทรเข้ามาเด้องัวเราพี่น้อง จัดจอกจัดทรงกันเห็นตัวงามๆที่ก็นั่นกินนมเด้อพี่น้องนั่นว่าเป็นลูกเสียบเด้อพี่น้องเนาะ ของแท้ ของแท้แท้ว่าเลยนี่อ่ะ การซื้อการขายงัว ส่งกับงามดีพี่น้องส่งกับงามดี หายไปไหนล่ะเมียเนี่ย นั่นเดียว
สายเหนือครับตัวนี้
สายเนื้อว่ะเนื้ออะไรมันก็ยังเป็นตัวเมียอยู่มันรู้ไม่ลูกว่ะ
บ่ครับ บ่มันหมันบอกกันแบบซื้อรถ
โอ้งัวหมันพะนะ แต่ว่าส่งมันได้เนาะ
ลูกที่ไหวเลยแต่ว่าเพิ่น
ส่งมันได้ ลูกซื้อไว้พะนะเพิ่นขายในน้ำสายเนื้อโพดพร้อมเนาะขายในน้ำสายเนื้อเลยพะนะ ขายในน้ำสายเนื้อมีเบอร์บ่นี่ ผู้ใด อ๋อเบอร์เดียวกับผู้นั้นแหละพี่น้องเอาผู้ใดสนใจสายเนื้อกับเบอร์เดียวกันพี่น้องกันมันยั่งกับว่าไปบ่ยั่งกับ เป็นไดเนาะสวัสดีครับพ่อย เป็นไดเนี่ย
ยังบ้านจะขายอยู่
เป็นหยังสิว่าขาย
มันบ้านมีผู้ซื้อ
โหพอท่านพ่อเจ้าของ
แม่น
หลายไปเลยนะเมียนี่
ว่า26มากับลูก
โอ้26ลูกตัวผู้พี่น้อง
23
นั่น23,000มื่อนะ นี่สูง104 145ถึงอยู่47 47ถึงอยู่พี่น้องลูกแรกอีกต่างหากเนาะ ลูกแรกอีกต่างหากเด้อนี่แม่ลูกผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อพี่น้อง เอาเบอร์โทรนี่เบอร์โทรนี่
082
082 447 5848เอาโทรเข้ามา5848เนาะโอ้โทรมาเด้อเอาผู้หนึ่งไปไหนล่ะผู้อันหนวดๆโทรบอกโทรว่ากันเลยพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายงัวควาย งัว ตามนี้แหละพี่น้องคนซื้อคนขายเกินดีอยู่ แม่นี่ก็งามดีอยู่พี่น้อง ส่งก็งามคุณดีพร้อมเชียงดีรูปได้บายได้ รูปได้บายได้โอ้มันมักให้คนรูปข้อมันเนาะ หลายไปเลยลูกข้อห้อยๆนี่เนี่ย
30,000
30,000 นี่30,000ต่อร่องไป งูเนาะคุณพร้อมโอ้รูปได้พี่น้องรูปได้บายได้ นี่ของแท้ รูปได้บายได้ ตัวเมียพี่น้องแม่สาวเนาะสูงประมาณ104ถึงอยู่43 44ถึงอยู่ พี่น้องเอาเบอร์นะครับมีเบอร์ปะ
094
094
803
803
2243
2243เอาโทรเข้ามาเด้อว่าเราพี่น้องจัดจอกจัดส่งพี่กับบอกไปเรื่องรายละเอียดกับโทรกันอีกเรื่องนึงพี่น้องการทายก็บ่ได้ทายท่ามดีไปไหนก็ส่งรูปส่งหยังให้กันก็ได้ ว่าส่งมันก็งามดีอยู่พี่น้องงัวแม่สาว หูพร้อมพี่น้องหูพร้อม อันนี้หลายไปไหนเนี่ย 32,000เบอร์เดียวกันก็เบอร์หันแล้วเนาะนี่32,000โอ้นี่ก็งามดีพี่น้องแม่สาววะ แม่สาววะ
แม่เศร้าครับแม่เศร้า
แม่สาวเนาะนี่ ตัวนี้แหละพี่น้องเบอร์เดียวกันนะเนาะเบอร์เดียวกันพี่น้องแม่สาวนี่เบอร์สนใจก็โทรมาได้ส่งงามดีพี่น้องส่งงามดีอ่ะจัดจอกจัดส่งฟรีก็บอกว่ากันไปการซื้อการขายงัว ตลาดงัวยโสก็ตามนี่ครับพี่น้อง
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พ่อห้อยตอด
โอ้ยมาแต่เขมราฐเด้อ
เข็มมาลาดห้อยตอดเข็มมาลาด
ครับผม
ห้อยแซม
มาจาก
ศรีสะเกษล่าสี <laughs> ห้อยแซมล่าสีห้อยตอดเข็มมาลาด <laughs> หลายไปได้หอดตอดนั่นเพิ่นได้ซื้อกันอยู่นี่
แม่มัน ก็จะได้4,500
ปลายมัน
ปลายหมื่นบ่ได้สองได้
<laughs> บ่เป็นสองเด้พะนะเป็นไดล่ะเอาของเราเนี่ย
เออเราเอาละโคมหนึ่งถูกๆแล้วว่า
ตีเอาของเจ้าบ่
ขายน้ำไอเอาน้ำไอถูกๆได้กำไรหลายเด้อน้องเด้อ
ตี พอหอยตัด นั่นเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วบ่
นี่เงินนะครับเด้อเงิน
เงินแล้วเงินพอหอยตัดได้แล้ว
ได้แล้ว
เข้ากระเป๋ารวยวิขายชุดไหนนี่ ขายชุดไหนพอหอยตัด ขายชุดนี้บ่
บ่ครับ
อ๋อชุดนี้เราซื้อแล้ว
ชุดนี้บ่ทันได้ขายครับ
ตี
ง่วงงาม
ชุดนี้ว่าท่านได้ขายพอหอยตัดมาแน่เบื่อน่ะนับเงิน มันพับเด้อแบ่งพันไปนี่มันพับ นับไปนับไปพอให้ตัดเลย ครบปะ
แล้วละหามเอาใบให้เพิ่นลูก
ให้ลูกโอ้
ลูกชาย
ขาย6,000หนึ่งว่ะขายเจ้าก็ยังสิเลย6,000
น้ำไหนก่อนแม่น้อยหน่อยหน่อย
แม่ลูกนี่33,000นั่งต่อหลายเอา 32,800
33,000 ต่อร่องไป ของพ่อให้ตัดนี่แหละราคาว่าเอาเบอร์โทรพ่อตัดนี่
061
061
650
650
8431พี่น้อง
8431พ่อห้อยตัดเขมราช
เขมราฐเด้อครับเด้อลุงกีเด้อเขมราฐเฮาเด้อครับเด้อ
โทรเจ๊กโทรหามัน เอ้ยบุญนะพ่อห้อยตัดมันพ่อห้อยตัดมัน
ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับผมเอา
เดี๋ยวไปซื้อกาแฟไม่กินจังหน่อย
จัดจอกกัน ครับผมครับผม
ไปซื้อได้ไหมเอาว่าจะได้อิสระก็มาจะความไม่ซื้อมาได้บอก
นั่น ได้ยินบ่ล่ะเพิ่นว่าอีหยังอ่ะ <laughs> จักว่าเว้าหยัง
โอ้ย 37 ก็น่าบอกนะ
จักว่าเว้าหยัง เห็นว่าเพิ่นศรีสะเกษก็พาเว้าไปด้วยดิน้องพอยิงแซมก็สิได้แล้วนั่นพอแซม พุ่นสิเรียบร้อยแล้ว เอาพอแซมก็สิได้แล้วพี่น้องอ่ะ ว่ายโสก็ตามนี้แล้วพี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อสวัสดีครับ